สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ประโยคที่ว่าไม่ต้องรอให้ป่วยถึงจะดูแลสุขภาพ มักไม่เกิดขึ้นจริงกับคนส่วนใหญ่ค่ะ เพราะเรามักจะชะล่าใจ ปล่อยให้สุขภาพย่ำแย่แล้วจึงหาทางแก้ แต่แขกรับเชิญในวันนี้ของอโรคาวาไรตี้เขาไม่รอให้วันนั้นมาถึง จึงส่งผลให้สุขภาพในวัย 62 ปี แข็งแรงจนหนุ่มๆต้องอายกันเลยทีเดียวค่ะ เขามีเคล็ดลับอะไรในการดูแลสุขภาพ ไปติดตามกับคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงสมัย
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะคุณลุงสมัยเป็นอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ดูแลสุขภาพดีมากๆเลย เป็นคนที่ใส่ใจเนาะ
ครับ
ต้องรู้ตัวเองค่ะ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ไขนะคะ คุณลุงก็เลยเลือกที่จะดูแลสุขภาพตัวเองไว้ก่อน
ครับ
นะคะ ด้วยน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ
ครับ
นะคะ คือเดิมทีจริงๆแล้วเราไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไร
ไม่ครับ
แต่แนวคิดอะไรยังไงที่ทำให้คุณลุงใส่ใจสุขภาพแบบนี้อะคะ
ก็ได้ยินจากวิทยุเขาสัมภาษณ์ออกมาว่าดีก็ลองดูเห็นว่าดีก็เลยกินตาม
ค่ะ กินตาม เพราะว่าเห็นว่าดีนะก็คิดว่าโอ้น่าจะดีกับเราอย่างนี้เหรอคะ
<chuckles> ครับ ครับครับ
แล้วตอนที่คุณลุงฟังรายการคือคนนู้นคนนี้เขามาพูดอะไรยังไงอย่างนี้เหรอคะ
ก็มีหลายอย่างครับจำไม่ได้ที่เขาเป็นมา
เหรอคะ
ครับ
คือเราฟังแล้วเราเชื่อทันทีเลยหรือเปล่าคะ
ก็โอฟังนานครับ
ฟังนานเนาะนะต้องตัดสินใจเราต้องฟังให้ถี่ถ้วน
ครับ ครับ ครับเป็น
นะคะ
ปีสองปีเผื่อจะลงมือกินได้
เหรอคะคือเราฟังเขาพูดโรคนู้นโรคนี้แล้วเรารู้สึกว่ากลัวไหมคะกลัวที่จะเป็น
ครับ กลัวครับกลัว ครับกลัวมันจะเข้ามาหาเรา
นะเพราะฉะนั้นเราก็กันมันไว้ก่อน
ครับ กันไว้ก่อน
นะคะ
ครับ
ค่ะเวลาที่เราทำสวนเนี่ยจริงๆแล้วโอ้โห 4-5 ไร่มันก็หนักพอสมควรเนาะ
ครับหนักครับ
แล้ว สุขภาพร่างกายของเราแบบไม่ปวดไม่เมื่อยไม่อะไรเลยเหรอคะ
ก็มันก็มีมั่งก็เลยเอาตัวนี้มากันไว้
แล้วกันได้ผลไหมคะ
ก็พอได้ครับ
อ๋อพอได้ด้วยนะคะอย่างที่บอกเนอะนะคะเราทำงานยิ่งทำงานหนักมากเท่าไหร่เราก็ต้องยิ่งดูแลตัวเองดีมากเท่านั้นเนาะ
<chuckles> ครับ ครับ ครับครับ
แล้วพอเราดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีขนาดนี้แล้วสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ดีครับ
ปกติแล้วคือตอนนี้คุณลุงทำอาชีพอะไรอยู่คะ
สุขภาพดี ทำสวนครับ
ทำสวน
ครับ
กี่ไร่คะ
ประมาณ5 ไร่ครับ
ประมาณ5ไร่
ครับ
คือพอกินน้ำเห็ดแล้วทำได้10 ไร่เลยเนาะ
<laughs>
<laughs> แล้วพอดื่มน้ำเห็ดแล้วคุณลุงรู้สึกยังไงบ้างคะสุขภาพเราเป็นยังไงบ้าง
สุขภาพดีครับ
ดียังไงเอ่ย
ครับ ไม่อ่อนเพลีย มี
สดชื่น
สดชื่นมีกำลัง
โอ้
<chuckles>
จากเดิมคือแข็งแรงอยู่แล้วเราก็ยิ่งแบบเพิ่มความแข็งแรง
ครับ
มั่นใจ
ครับ
นะคะ
ครับ
เนาะหน้าตาคุณลุงยิ้มตลอดเวลาคือขอทายเลยว่าตอนสมัยหนุ่มๆคุณลุงต้องหล่อมากอะตาคุณลุงสวยมากเลย
แม่
<laughs> นะคะตอนนี้เห็นบอกว่านอกจากคุณลุงจะดื่มน้ำเห็ดแล้วเนี่ยคุณลุงอยากให้คุณป้าสุขภาพดีด้วย
<coughs> ครับ
ก็เลยทาน2 คนเลย
กินทั้งสองเลย
โอ้โหนะคะแล้วคุณป้าเป็นยังไงบ้าง
<chuckles> ก็สุขภาพดีครับ
โอ้โหนะจริงๆแล้วยากนะคะที่ ใครคนหนึ่งเนี่ยจะลุกขึ้นมาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองก่อนที่จะป่วย โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเอาป่วยก่อน แล้วก็ค่อยไปหาอยู่หายาค่อยเข้าโรงพยาบาลค่อยดูแลตัวเองนะคะแต่คุณลุงตีกรอบล้อม
อืม ครับครับ ครับ
อย่าเข้ามานะใช่ไหม
ครับคิดว่าเข้ามาแล้วมันออกยาก
<laughs> เข้ามาแล้วกว่าจะออกมันออกยากเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนไม่ต้องเข้ามาเลยดีกว่านะคะตอนนี้ก็
<laughs> ครับ ครับ ครับครับอืม กันไว้ก่อน
กันไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้นะคะอีกหนทางหนึ่งค่ะของการดูแลสุขภาพที่ดีนะคะกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งนำน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพมามอบให้กับคุณลุงด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็อยากให้คุณลุงและก็คุณป้านะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแบบนี้ไปอีกนานๆค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแบบนี้นะคะเราต้องตีกรอบล้อมตัวเองไว้ก่อนค่ะกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ
แม้วิวัฒนาการทางการแพทย์ในปัจจุบันจะรุดหน้าเพียงใด แต่การดูแลใส่ใจสุขภาพก่อนที่จะเจ็บป่วย กลับเป็นการป้องกันที่ดีของการมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ และนี่คือคำตอบเพื่อสุขภาพของคุณค่ะ ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัส ของขวัญจากธรรมชาติ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889 089-071-8889 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ